หุ่นพยนต์ข้ารับใช้ผู้ซื่อสัตย์ หุ่นพยนต์ ในวงการไสยศาสตร์เป็นที่ยอมรับกันดีเรื่องมีภูตผีเป็นผู้รับใช้ติดตามจะสายไหนก็มักจะมีข้ารับใช้เสมอ ทั้งสายเทพ สายพราย สายภูต สายผี สายเวท บางครั้งถูกเรียกไปต่างๆนานา เช่น วิชามารยศาสตร์สร้างปู่โสม การฆ่าคนเพื่อเฝ้าสมบัติพัสถาน กุมารทองกุมารี รักยม อินจันทร์ อินแก้ว ในลัทธิองเมียวโดของญี่ปุ่นมีชิกิ งามิ ชิกิยิน เป็นการเสกกระดาษเป็นข้ารับใช้ ซึ่งเป็นพวกเดียวกับหุ่นพยนต์นี้ แต่ต่างกันออกไปที่หุ่นพยนต์จะสามารถสร้างจากวัตถุ สิ่งของอะไรก็ได้ หุ่นพยนต์ คำนี้ว่าจากคำว่าพยนต์แปลว่า สิ่งที่ผู้ทรงวิทยาคมปลุกเสกให้มีชีวิตขึ้น เช่น หุ่นพยนต์ จำลองของคน สัตว์ เทวดา ยักษ์ หรืออะไรต่อมีอะไร โดยอาศัยหลักการว่าอยากได้รูปร่างยังไงให้ทำหุ่นแบบนั้น หรือชนิดไหนตามแต่ความต้องการจะใช้หุ่นพยนต์ ประมาณว่าให้เหมาะสมกับงานที่จะใช้ไปทำ วัสดุที่นำมาใช้สามารถทำได้เกือบทุกอย่าง ตั้งแต่หุ่นหญ้าสาน หุ่นก้านใบไม้สาน หุ่นเถาวัลย์สาน หุ่นหวายสาน ใบไม้ถัก หุ่นไม้แกะสลัก หุ่นไข่เทียน หุ่นด้าย หุ่นผ้า หุ่นดิน หุ่นดินเผา หุ่นหิน หุ่นกระเบื้อง หุ่นอิฐ หุ่นปูน หุ่นเงิน หุ่นทอง หุ่นโลหะ ซึ่งการเลือกใช้นั้นอาศัยหลักง่ายๆว่าอาจารย์ไหนใช้อะไรจะต้องใช้ตามอาจารย์ ผีธาตุไหนจะให้เหมาะก็ธาตุนั้นๆ เหมาะสมกับงานดำน้ำลุยไป อย่างไรก็ตามเห็นเพียงก้อนเดียวก็เป็นหุ่นพยนต์ที่ทรงพลังได้ ต้องมาจากวิชาอาคมวิทยาคมของผู้ทรงอาคมแกร่งกล้ามากเพียงไหนหุ่นพยนต์จะมีอานุภาพเพียงนั้น ที่สำคัญเอาสะดวกว่า บางครั้งจะเก็บติดตัวต้องพกพาไปไหนมาไหนง่าย ขนาดกระทัดรัด หรือขนาดใหญ่ก็อาศัยว่าจะใช้งานอย่างไร หุ่นพยนต์ธรรมดามักจะแค่หุ่นที่เสกคล้ายมีชีวิต มีรูปร่างของวิญญาณที่มีฤทธิ์มีเดช แต่หากเป็นหุ่นพยนต์อาถรรพ์ เป็นของอาถรรพ์จะมารเอาวิญญาณ หรือผีสางนางไม้ วิญญาณสิงสารสัตว์ ผีตายหาดตายโหง ผีตายพราย ตายทั้งกลม ผีแขวนคอตาย ผีรถชนตาย ผีจมน้ำตาย สัมภเวสีผีเร่ร่อน สะกดลงในหุ่นเพื่อกำกับออกมาใช้ เรียกว่าพรายหุ่นพยนต์การใช้ของอาถรรพ์มาเป็นหุ่นนั้นประสบความสำเร็จมากสำหรับมือใหม่หัดทำ หรือมือเก่าขั้นฉมัง ไม่ว่าจะเป็นได้จูงศพ ผ้าห่อศพ เชือกผูกคอตาย ดินเชิงตะกอนป่าช้ายิ่งเฮี้ยนยิ่งดี ขี้สระเอ ท่า ตะปูตอกลงศพ เหล็กแทงศพ เขี้ยวนาสัตว์ พิสัตว์ เมื่อได้วัสดุอุปกรณ์ที่ต้องการเหมาะสมกับงานแล้ว ให้ขึ้นรูปตามที่คิดว่าจะทำตัวอะไร สิ่งที่นิยมคือหุ่นสาน หุ่นตันตัน หุ่นปั้น หุ่นแกะสลักสามอย่าง ตัวอย่างที่หนึ่ง ถักสานย่านลิเภาเป็นหุ่นรูปจำลองคน สองแขน หรือสี่แขน หรือสิบแขน นุ่งผ้าขมผ้าแดง สานอาวุธติดพรอมือ หอกดาบปืนผาหน้าไม้กระบี่กระบองจักรธนู จะให้ให้ขี่วัวขี่ควาย ขี่หมีขี่แรด ขี่เสือขี่ช้าง ขี่เหยี่ยวขี่หงส์ หรือจะให้เป็นกองทัพเดินดิน ให้เป็นนักรบโชว์เดี่ยว หรือเป็นกลุ่ม ใช้ในการต่อสู้ ใช้ป้องกันตัวเป็นกลุ่มกองกำลังผีติดอาวุธยุทโธปกรณ์ ตัวอย่างที่สอง ปั้นหุ่น ละหุ่นเป็นสัตว์ มีเท้าไม่มีเท้า สองตีน สี่ตีน สิบตีน แสนตีน มีเขี้ยวมีงา มีงวงมีหาง มีหูมีเขา จะเป็นสัตว์ประหลาด หรือสัตว์ในวรรณคดีย่อมได้ บ้างให้เป็นเสือมีเขี้ยวมีเล็บ หรือเขี้ยวดาบ บ้างให้เป็นช้างมีงามีงวง หรือมางเป็นปลา ช้างน้ำมีงาลงน้ำได้สะดวก บ้างให้เป็นหมี บ้างให้เป็นแรดมีนอมีหนังแข็ง บ้างให้เป็นงูมีเขี้ยวมีพิษ บ้างให้เป็นนกมีหูมีตามีปากแหลมเล็บแหลมมองไกลได้สะดวกใช้เป็นเรดาร์ได้สบาย ใช้ต่อสู้โจมตี ตัวอย่างที่สาม แกะสลักจากไม้จากหิน หรือปั้นจากดิน เป็นยักษ์ปีศาจ สัตว์ประหลาดต่างๆ มีกระบองกระบี่ ขี่พาหนะ มีโลงมีเกาะ ยืนบ้างนั่งบ้าง ใช้ต่อสู้ หรือเฝ้าสถานที่ ปกปักพิทักษ์รักษาสถานที่ต่างๆ ตามคำสั่งของผู้ใช้วิทยาคม ตัวอย่างที่สี่ หุ่นพยนต์ตาปะขาว ยายปะขาว ชีปะขาว หุ่นพยนต์ตัวครูพ่อครู เป็นปู่ครูอาคม นุ่งขาวห่มแดง ใช้รักษาวิชาอาคม ปกป้องคุ้มภัย ใช้ถามไถ่ความอยากรู้ต่างๆ ใช้ป้องกันตัวจากภูตผีปีศาจ ใช้เป็นเมตตามานิยม รักษาผลประโยชน์ของเจ้าของ ทำให้ผู้ประสงค์ร้ายมีอันเป็นไปในรูปแบบต่างๆ ตัวอย่างที่ห้า หุ่นพยนต์ตะกรุด เป็นด้าย หรือเชือกผูกเป็นปม ประกอบด้วยหัว ลำตัว แขน ขา ใช้แผ่นโลหะ บ้างใช้ทองเหลือง บ้างใช้แผ่นเงิน บ้างใช้แผ่นทองคำ บ้างใช้แผ่นทองแดง บ้างใช้แผ่นเหล็ก บ้างใช้แผ่นตะกั่ว พันเป็นหัวเป็นตัวเป็นแขนขา ตะกรุดประเภทนี้เหมือนกับการพกติดตัวไปไหนมาไหนมาที่สุด สะดวกที่จะห้อยติดตัวแขวนติดรถ มาติดกระเป๋า นิยมใช้ในการป้องกันตัว ไล่ภูตผีปีศาจ เมตตามหานิยม เป็นมหาเสน่ห์ก็ได้ เมื่อได้รูปปั้นตามต้องการแล้วก็นำมาประกอบพิธีทางไสยศาสตร์ เรียกว่าผูกหุ่นพยนต์คือการเอารูปหุ่นที่ได้แล้วมาเป่าเสกคาถา ปลุกผีแล้วสะกดลงหุ่น ให้ภูตผีสิงสถิตหุ่นพยนต์ ในระดับนี้จะเรียกว่าพรายหุ่นพยนต์ ปลุกเสกเสร็จแล้วจะมีวิธีการเลี้ยงรักษาแน่นอนหุ่นพยนต์ปกติไม่กินอะไรอยู่แล้ว จะมีคาถากลบทอยู่สี่คาถาที่ใช้หลังจากปลุกเสกแล้ว ตามตำรับที่ผมได้ศึกษามา การนำหุ่นไปที่มีผีเฮี้ยนแล้วลุกผีขึ้นมาจากนั้นก็เจรจากันให้ดี ถ้าผียอมดีๆเราจะใช้ทำงานง่ายขึ้น จากนั้นใช้คาถาผูก หากเป็นตำรับที่ไม่ต้องใช้พรายสะกด ตัวอย่างเช่น ตำรับของหลวงปู่สุข วัดป่าคลองมะขาวเท่าท่านว่าเอาหญ้าคา หรือหญ้าแพรก ผ้าที่ท่านชักบังสุกุล หรือสายสิญจน์ที่ใช้สวดมินลิลิตนำมาถักเป็นหุ่น แล้วปลุกให้ขึ้นจนมีรูปร่างใหญ่โตก็ได้ ให้หัดทำในที่ลับตาคน เมื่อทำไปแล้วจึงทำที่ใดก็ได้ ขณะที่จะเริ่มเป็นหุ่นนั้น จะกลิ้งโคลงเพลงเสียงดังโครมครามเสียก่อน จากนั้นก็ใช้คาถาหัวใจนิพพานสูตรนิโสสะ โสสะนิพระคาถานี้ใช้บริกรรมผูกหุ่น จนกว่าจะเป็นขึ้นมาสะนิโสพระคาถานี้ ใช้บริกรรมเรียกหุ่นให้มาหาเรา เมื่อจะไปในที่ใด ให้ขี่คอหุ่นนั้นไปเถิดนิโสสพระคาถานี้ เมื่อผูกหุ่นให้เป็นขึ้นมาแล้ว จะให้อยู่ในที่ใดก็ดี ให้เสกเอาสายสิญจน์คล้องคอหุ่นไว้ เมื่อจะใช้ไปไหนค่อยถอดออกนิโสสะเมื่อจะใช้หุ่นไปไหนให้ บริกรรมคาถานี้ขับออกให้ไป แล้วเอาสายสิญจน์ออก เมื่อจะทำให้จัดเครื่องกระยาบวช หนึ่ง สำหรับบูชาครู เทียนเล่มหนัก หนึ่ง บาท ผ้าขาว หนึ่ง ผืน เงิน หนึ่ง บาท เอาแป้งปั้นเป็นควายดำ หนึ่ง ตัว ท่องคำบูชาครู ตมัตถัง ปกาเสนโต สัทธาอาหะ อิมาวิ ตะอามิ มัสนะโม สิบนิ้วของข้าขอน้อมนมัสการ แด่คุณครูบาอาจารย์ ผู้ประสาทวิทย์ อันเป็นมิ่งมิทุโลกา ข้าพเจ้าขอไหว้เทพยดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ ทั้งพระองค์พรหมศรี ผู้เรืองฤทธิไกร อีกทั้งครูผู้รู้ไสยศาสตร์โหราจารย์ จงมาอภิบาลปกเกต ทั้งบิตุเรชนนี หลวงพ่อกวยก็ดีจงมาเป็นสักขีพยานให้ข้า ซึ่งจะท่องว่าคาถาอาคม ให้บรรจุสิ้น และศักดิ์สิทธิ์ เป็นนิมิตดีแก่ข้า นะ บัดนี้เทิน ในตำรับอีกหลายตำรับจะใช้คาถานี้คือโอม ปลุกมหาปลุก กูจะปลุกพ่อหุ่นพยนต์ ด้วยยะหางทุกัง นามพาทะ ถ้าจะให้ผีพรายสิงก็ใช้อมปลุก มหาปลุก กูจะปลุกโหงพรายด้วยนามพาทนลัทภูตาปิยังมะมะปรยานน้อย เป็นการปลุกผีพรายที่อยู่ในหุ่นพยนต์เข้าสิงคนอื่น และคาถาสำหรับหุ่นพยนต์ ให้ใช้คาถาสี่กลบทนี้ในการควบคุม คือ เรียก ปลุก ผูก ขับ หลักการนี้สามารถใช้กับผีประเภทอื่นๆได้ เพื่อให้ตกอยู่ภายใต้อำนาจเรา คาถาเรียก เรียกพรายให้มาหา จิเจรุนิ จิตตัง เจตสิกัง รูปัง นิพพานัง พัฒนามะ เตโชธาต ทิคังวา หัสจภะ วาโตเสนโต เอกชานัง ปรังยันตวา อาคัจฉามิ คาถาปลุก ปลุกพรายเพื่อสั่งการใช้งาน จิเจรุนิ จิตตัง เจตสิกัง รูปัง นิพพานัง มพัฒนะ ปฐวีธาตุ ทิคังวา ภักกสัจจะ วาโตเสนโต ปะสสาโสหัตถยัง สิวัง ชีวัง ดุเตติ คาถาผูก ผูกพรายให้อยู่กับที่ไม่ออกไปเพ่นพ่านจิ เจรุนิ จิตตัง เจตสิกัง รูปัง นิพพานัง ธนะมภะ วายโยธาต ทิคังวา สัจภกะ วาโตเสนโต พุทธา พันธะ นายกัง พันชัตตวา คาถาขับ ขับพราย ไล่พรายให้ไปไกลๆ จิเจรุนิ จิตตัง เจตสิกัง รูปัง นิพพานัง นามพัทะ อาโปธาต ทิคังวา จภกสะ วาโตเสนโต อาสาโส นิพพานังสูญยัง คาชติ หุ่นพยนต์แม้ว่าโดยรวมๆแล้วจะไม่มีพิษมีภัย แต่ควรใช้อย่างระมัดระวัง เพราะถ้าเลี้ยงงูเห่า ก็อย่าให้งูเห่าเวงกลับมากัดเรา